ไปฉีดหน้ามานานเป็นหลายปีแล้ว แต่ว่าไอ้มันมีก้อนเนี่ยเกิดขึ้นอยู่บนใบหน้า อยากที่จะนวดหน้าให้ก้อนเนี้ยมันสลายไปจะทำได้ไหม ไม่สามารถทำได้ แต่ก้อนนั้นเนี่ยมันสามารถเล็กได้จากการนวดหน้า เพราะว่าการที่เราไปฉีดมาเนี่ยแล้วมันไม่สลายออก มันค้างอยู่บนใบหน้าเนี่ยถ้ามันยิ่งส่งผลไปในระยะเวลานานๆเนี่ยก้อนตัวนั้นมันจะใหญ่ขึ้น มันใหญ่ขึ้นเกิดจากอะไร ผังผืดที่มันไปเกาะ การไหลเวียนของเลือดเนี่ยมันไม่สามารถไหลเวียนได้ดีเหมือนตามเดิม ฉะนั้นเนี่ยการนวดเนี่ยค่ะมันจะเป็นการที่นวดกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลมให้เลือดลมเนี่ยไหลเวียนดี แล้วก็จะช่วยสลายผังผืด คือคลายผังผืดได้ จะทำยังไงดีล่ะคะ อยากให้มันหายไปเลย ถ้าหายไปเลยคำตอบเลยคือไม่สามารถทำได้นะคะ แต่การนวดหน้าเนี่ยสามารถทำให้ก้อนมันเล็กได้ตามที่ธัญอธิบายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากหน้าสวย อยากหน้าเด็ก อยากผิวหน้าอ่อนเยาว์ การนวดหน้าเนี่ยทำให้คุณหน้าเด็กหน้าอ่อนเยาว์สวยได้แบบไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมเลยนะคะ อยากที่จะมาเรียนเป็นอาชีพหรือมาเรียนนวดหน้าตัวเองก็พิมพ์คำว่าสนใจไว้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันที่ธัญญาณีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ